สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เส้นลายมือนะคะ ที่นี่คือสำนักงานนะคะ ติดบางคนถามว่าอาจารย์ไม่มีที่ติดต่อหรออ่ะที่ติดต่ออาจารย์ก็ให้ดูแล้วนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องมาปรับเส้นลายมือมาดูเส้นลายมือกันนะคะ ว่าเส้นลายมือของเราอ่ะ วันนี้มาเสนอเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เส้นความรักจะเป็นแบบไหนดีนะคะ มาดูค่ะ จะทำเส้นให้ดูนะคะ มาดูเส้นหลักๆนะคะ เส้นหลักๆของเราเนี่ยก็คือเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจนะคะ เราจะดูเรื่องความรักเราก็ต้องดูที่เส้นชีวิตด้วยนะคะ เส้นชีวิตเนี่ยนะคะ ถ้าคนที่มีเส้นชีวิตโค้งสวยๆ ไม่มีรอย ไม่มีตำหนิ แต่ถ้ามีตำหนิเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะคะ คืออาจจะมี เรื่องวิธีการทำงานทำอะไรของเราอ่ะอาจจะเป็น ขรุขระไปบ้างนะคะ ก็ดูเส้นการงานไปนะ แต่เราจะดูเส้นเรื่องความรักนะคะ เส้นความรักนะคะ คนที่อายุยังน้อยๆโอ้โหบางทีอายุ13 14ถามความรักละ นะคะ อันเนี้ยความรักจะไม่แข็งแรง ความรักจะไม่ค่อยแข็งแรง เส้นชีวิตมันจะเป็น รอยๆนะคะ เป็นรอยๆ เส้นชีวิตเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์ตอนต้นนะคะ และคนที่นะคะ ความรักที่ไม่ค่อยดีเนี่ย เส้นนะคะ เส้นใจเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงก็คือ อันนี้คือต้นเส้นนะคะ นี่คือปลายเส้น ต้นเส้นจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเส้นชีวิตต้นชีวิตจะอยู่ตรงนี้ เส้นสมองอยู่ตรงนี้นะคะ เส้นชีวิตเนี่ยถ้าถามอายุน้อยๆเนี่ย ไม่ดีละ เส้นชีวิตขรุขระละนะคะ ต้นขรุขระละ เส้นใจก็จะเส้นใจจะเป็นแอบแอบจะมีเกาะเล็กๆนะคะ เกาะเล็กๆบางคนบอกว่าอาจจะดูตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นคู่ผ่านผ่านผ่านเข้ามานะคะ ก็ไม่ได้มาทำอะไรเรานะคะ บางคนมีผ่านมีหลาย ๆ เส้นก็โอ้โหถ้าเกิดว่ามาดูตรงนี้ถ้ามีหลายเส้นตายมีคู่เป็น10เลยนะคะ ไม่ใช่นะคะ จะดูตรงนี้นะคะ คู่ครองที่ดีๆอ่ะนะคะ คนที่จะมีคู่ครองดีๆอ่ะนะคะ มันจะมีเส้นแอบๆนะคะ แอบๆอยู่ตรงนี้นะคะ แอบๆนะคะ แต่ถ้าคนที่มี รักซ้อน คนที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องรักซ้อน เส้นคู่ชีวิตจะไม่เป็นเส้นเดียวละ เส้นชีวิต มันจะหงิกงิกหักหักงองอนะคะ และเส้นตรงนี้นะคะ เส้นใจตรงนี้มันจะมีซ้อนๆอยู่ตรงนี้นะคะ มีแอบแอบซ้อนๆแบบเนี้ยนะคะ แบบนี้คือเส้นรักซ้อนมือที่3มือที่4อ่ะถ้าคู่ของเรา คู่ของเราอ่ะถ้าคู่ของเรามีเส้นตรงนี้เยอะๆอ่ะ แบบเนี้ย มีหลายๆเส้นอย่างเงี้ย ผู้ชายคู่ชีวิตอาจจะมีหลายครอบครัว ผ่านมานะคะ บางทีแอบแอบเอาไว้นะคะไม่บอกเราเราก็กลายเป็น แอบไปเป็นมีรักซ้อนอยู่นะคะแบบนี้คือรักซ้อน นะคะ เส้นของผู้ชายอาจจะมีหลายๆเส้นแอบๆตรงนี้นะคะบางคนไม่มีนะบางคนจะมีเส้นตรงนี้นะคะมีเส้นตรงนี้หลายๆเส้นนะคะ หลายๆเส้นแล้วก็เส้นชีวิตเส้นคู่ชีวิตอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะเป็นลักษณะรักซ้อนนะคะผู้หญิงที่มีเส้นซ้อนมันซ้อนถ้าซ้อนข้างบนไม่เป็นไร นะคะซ้อนข้างบนไม่เป็นไรนะคะถ้าซ้อนข้างล่างไม่ได้นะคะซ้อนข้างล่างเขาเรียกวิบากกรรมอาจจะเป็น บางคนก็จะได้คู่ชีวิตที่ มีตำหนิมาแล้วมีครอบครัวมาแล้วผู้ชายก็ต้องเลี้ยงดูทางบ้านเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นลักษณะรักซ้อนนะคะถึงจะมาเป็นอยู่กับเราแล้วครั้งนั้นเลิกลาไปแล้วมาอยู่กับเราก็เหมือนกับเป็นรักซ้อนเหมือนกันนะคะ ลักษณะของแล้วความรักจะดีไหมเส้นความรักดีแต่เส้นใจต้องแข็งแรงนะคะปลายเส้นใจก็แบบนี้นะคะ ถ้าโอ้คลิปมันไว้ยาวไม่ได้นะคะเดี๋ยวดูคลิปต่อไปแล้วกันนะคะเป็นลักษณะเรื่องความรักนะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ